มันเรียกว่า ความรู้ต่างๆที่ศึกษาเราเรียนมาทั้งหมดถ้าเรารักษาไม่ดี ถ้ารักษาไม่ดี นั่นจะเป็นผลเสียกับเราเอง เหมือนกับเรามีของดีในตัวหรือมีอาวุธในตัวเนี่ยจะมีปืนก็ดีมีมีดก็ดีเนี่ย ถ้าเราเก็บไม่ดีรักษาไม่ดีถ้าพวกโจร เอาของเรานี่เรานี่ไป เราก็ต้องเสียเปรียบ เราก็ต้องเสียเปรียบนี่ ทำอะไรมันนั่นเอง ก็ปืนเรานั่นแหละก็มีดเรานั่นแหละทำหัวเราเองตายเพราะมีดเราปืนเรานั่นแหละ เพราะเรารักษาปืนหรือรักษามีดไม่ดี ทำให้โจรลักเอาสิ่งนี้ไปได้ อันนี้เหมือนกัน ในความรู้เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย ถ้ารักษาไม่ดีเนี่ยมันถูกกิเลสตัณหาขโมยไปเป็น ข้ออ้าง อ้างเลยอ้างว่าทิฏฐิมานะอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นนั่นเอง นั่นกิเลสคน หรือตัณหาคนหรือมานะของคนที่เกิดขึ้นจากความรู้ตัวนี้ เมื่อเขาไม่รู้ตัวเอง มันกิเลสคนไม่ธรรมดานะ ตัวมานะตัวเดียวเนี่ย เป็นตัวที่ว่าคนจะรู้ยากพอสมควรในยุคนี้ มันเกิดขึ้นหลายทางให้เกิดเรื่องมานะทิฏฐิตัวนี้ เกิดขึ้นทางโลกก็มี ทางธรรมะก็มี แล้วเราก็หลงตัวเอง ถ้าทางโลกมันเกิดขึ้นจากตระกูลว่าเรา มีฐานะดีบ้าง หรือเรามี ตระกูลที่มีเงินทองกองสมบัติบ้างมีสมบัติผู้ดีบ้างต่างๆมากมายก่ายกองนี่เกิน บางทีจบทางทางโลกมาจบศาสตร์นั้นศาสตร์นี้มาเป็นด็อกเตอร์นั้นด็อกเตอร์นี่ขึ้นมากันหลงอีก คือหลงรู้ตัวเองมากเกินไป ในทางโลก ถ้าเกิดมานะทิฏฐิตัวเองมากมารู้ถึงมารู้ตัว ถ้าทางธรรมะก็เช่นเดียวกัน หลายคนต่อหลายคนในยุคนี้สมัยนี้ จะไปกราบพระธรรมดาธรรมดาเนี่ยกราบไม่ลง เพราะเขามีความรู้มาก ถ้าคนใดได้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่เทศมาแล้ว มาฟังอบรมธรรมะจากคนน้อยเทศให้ฟังเนี่ยมันฟังไม่ลง มันกราบไม่ค่อยจะลงเลย นี่เป็นธรรมดาเป็นอย่างนั้น